เหมือนเดิมค่ะทุกคนบ้านสวนจำปาสารป่าธรรมชาติเข้าเก็บเห็ดเหมือนเดิมค่ะได้จักดอกมื้อนี้ไปเก็บด้วยกันเลยค่ะเสาร์วันที่ยี่สิบเอ็ดเสาร์วันพุธค่ะทุกคนมานะคะเห็ดยังมีให้เก็บจ้าเบิ่งพี่น้อง แปลว่าเห็ดเพิ่นอากาศบรรยากาศได้เพิ่นก็ออกให้เฮาเห็นได้พี่น้องเห็นบ่อ่าดอกนี้ก็สวยเนาะทุกคนเนาะสวยไหมคะดอกนี้สวยจ้า แต่ว่าดอกนี้คุณสมบัติว่าสิเก็บไปก่อนเด้คันเก็บไว้นี่มื้ออื่นนี่ก็จะได้ดอกสวยงามเด้พี่น้องเนาะอ้าวพวกนี้มีสามดอกพี่น้องเห็นบ่ดอกนี้ก็สิเก็บดอกนี้ก็สิเอาไว้ก่อนเดี๋ยวมื้อแลงหรือว่ามื้ออื่นเช้าจังมาเบิ่งก็จะได้ดอกงามเด้พี่น้องบรรยากาศได้พี่น้องบรรยากาศได้ฝนตกแดดออกเอาเอาเห็ดออกคือเก่าเบิ่งแน่ดอกใหญ่บ่พี่น้องว้าดดอกนี้ก็ใหญ่เด้อดอกนี้ก็ใหญ่ค่ะสวยด้วยนะคะยังบ่ทันได้อ้าวเก็บพี่น้องเก็บเบิ่งแน่เอามีดอกว้ายกิ้งกือกินด้วยเบิ่งแน่พี่น้องนี่เห็นบ่คุณสมบัติยังบอกแล้วว่าเห็ดเฮานี่กิ้งกือกินเอ้าหม่องนี่มันบ่แม่นดอกเดียวเด้พี่น้องดอกนี่แต่ว่าสิย่างบ่ล่ะเอาเก็บซะเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเห็นนำคุณสมบัติบ่นี่ ดอกนี่กะ เอาพี่น้องกิ้งกือเพิ่นกินโอ้ยเบิ่งดอกนี้สิย่างเด้รอเบิ่งมื้ออื่นว่าสิได้ผลบ่พี่น้องเนาะแต่ว่าดอกใหญ่นี่เอาซะก่อนพี่น้องเบิ่งแน่ดอกยังสวยงามอยู่เด้อพี่น้องเด้อยังใหญ่อยู่บรรยากาศจังซี่ล่ะที่คุณสมบัติว่าได้คือฝนตกแดดออกอบเอาน่ะได้เลยเฮ็ดเฮาอ่าอันนี้บ่แม่นเห็ดไข่เด้อพี่น้องเห็ดปวกเห็ดปวกจอมดำแม่พี่น้องเบิ่งแน่ สวยบ่ เห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อเห็ดปวกแต่ว่าเขาเอิ้นเห็ดปวกหยังก็คือเห็ดปวกจอมดำบ่พี่น้องอ้าวยังได้เก็บอยู่นะเห็ดปวกค่ะเห็ดปวกเก็บคือเก่า เห็ดปวกแล้วก็มาเห็ดดินพี่น้องอ่าเห็ดปวกแล้วก็มาเห็ดดินเห็ดบ้านสวนเฮาออกไปเบิดจักเห็ดอีหยังแน่พี่น้องเนาะเอาเก็บใส่กันลองเบิ่งเทื่อมันได้แกงมาเบิ่งสองดอกที่เฮาจงไว้มื้อวานนี่พี่น้องมาเบิ่งสองดอกนี่สวยบ่คะสวยเลยดอกนี่ออกใหม่แต่ว่าดอกจังซี่มื้ออื่นก็สิงามเด้พี่น้องแต่ว่าคือสวยแท้ละฮึเอาซะเนาะพี่น้องเนาะเอาซะดอกงามแหมแต่ว่าสองดอกนี่คุณสมบัติก็คือเอาให้เบิ่งแล้วว่ามื้อวานนี่ว่าเอาไว้ซะก่อนมันอยู่ใกล้จอมปลวกต้นจิกต้นกุ่งพี่น้องต้นจิกต้นกุ่งเด้อแต่ว่าอันนี้นี่คือบอกแหละคันเฮาได้ตอกแล้วนี่มันจะบ่ใหญ่ก็ยังว่าแต่ว่าเฮาก็แค่เปิดใบไม้ให้ซื่อๆ จะเฝ้าเบิ่งซะก่อนนะพี่น้องเนาะรอเบิ่งอีกมื้ออื่นว่าสิเป็นจังไดแต่ว่าตั้งสองดอกนี่มื้อวานนี่เฮาก็ว่าดอกตูมเนาะมื้อนี้เอาได้แล้วพี่น้องมื้อนี้เอาได้แล้วคันบ่เอานี่เพิ่นก็สิเฒ่าได้เห็นบ่พี่น้องอุ้ยดอกสวยค่ะสองดอกนี่งามเลยมื้อวานนี่ก็ดอกมื้อวานนี่ดอกประมาณนี้มั้งเนาะที่เฮาให้เบิ่งเนาะดอกอยู่ประมาณนี้มื้อนี้ดอกงามเลยค่ะทุกคนนะเฮ็ดบ้านสวนเก็บได้ทุกมื้อมื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อค่ะพี่น้องยี่สิบเอ็ดสิงหานะคะยี่สิบเอ็ดวันพุธค่ะยังเก็บได้ค่ะเห็ดบ้านสวนอันนี้น่าจะเป็นเห็ดดินพี่น้องเนาะคุณสมบัติว่าเห็ดดินก็เก็บลองเบิ่งเทื่อเดี๋ยวพ่อแกงเนาะทุกคน สะสมเห็ดดินพี่น้องสิบ่พ่อได้แกงอยู่บ่ว่าได้หลายดอกก็เด้เห็ดดินก็ดอกงามเด้ค่ะนะบ้านสวนเฮาพอได้เก็บอยู่ ป่าดีเงานี่โฮมนี่ก็พอได้เก็บพี่น้องเบิ่งแหน่ดอกยังสวยอยู่เด้อเห็ดไข่บ้านสวนยังได้เก็บอยู่พี่น้องเบิ่งแหน่ดอกยังสวยงามอยู่นะคะ อันนี้คือวันที่ยี่สิบเอ็ดวันพุธจ้า มาเบิ่งดอกที่เฮาจงไว้เมื่อวานนี่พี่น้องมื้อนี้ก็สิจงต่อเด้เพราะมื้ออื่นนี่สิดอกใหญ่งามเลยนะคุณสมบัติบ่เอานี่เนาะจงไว้อีกพี่น้องมื้ออื่นสิดอกใหญ่งามมื้ออื่นจังมาโชว์ว่าดอกใหญ่ส่ำใดนอกจากเห็ดในป่าพี่น้องจะมีเห็ดโคนเห็ดไข่เห็ดดินเนาะมื้อเก็บมื้อกี้นี่มาเบิ่งเห็ดตีนแฮดก็ยังมีอีกอยู่คือเก่าพี่น้องยังสวยงามอยู่เลยเด้อจุ่มนี่แฮงงามกว่าจุ่มเมื่อกี้นี่เด้พี่น้องเพิ่นออกอยู่เนาะแต่ว่าดอกซ้ำนี่พอดีเด้ไผต้องการนะฮึอันนี้เขาเจ้าเอิ้นเห็ดตีนแฮดพี่น้องดอกใหญ่ดอกสวยงามเด้เนาะนี่อ่าอันนี้พอดีพี่น้องใหญ่แล้วนะ จังเมื่อกี้นี่จังกลุ่มนี้นี่น้อยโพดบ่แต่หลายคนก็มักซ้ำนี่นะหลายคนก็มักซ้ำแต่ว่าจุ่มนี่หลายคนก็ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วว่าซั่นแต่ว่าใส่ได้อยู่เด้พี่น้องเออเพราะว่าดอกเพิ่นใหญ่ๆแล้วก็แข็งนะอ่าบ่คือเห็ดปวกบ่คือเห็ดโคนเห็ดโคนนี่กันพอ สองสามมื้อนี่ว้ายบ่จับบ่ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะเห็ดไข่ก็ยังงามอยู่เด้สองมื้อสามมื้อก็ยังงามอยู่คันฝนบ่ถือเพิ่นนี่อันนี้เห็ดตีนแฮดพี่น้องหลายมื้อแล้วคุณสมบัติอ่าเบิ่งอยู่นี่หลายมื้อแล้วงามค่ะงามจุ่มน้อยซ้ำนี่ก็สิใหญ่ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งน่ะจุ่มนั่นก็งามอยู่อ่าแล้วสำหรับจุ่มนั่นพี่น้องพ่อเอาแล้ว สรุปแล้วเห็ดวันนี้ได้เยอะค่ะทุกคนดอกสวยๆเลยนะคะเห็ดของเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะวันนี้วันพุธอ่าวันพุธนะคะทุกคนยี่สิบเอ็ดเห็ดไข่บ้านสวนได้เยอะค่ะได้เยอะนะคะได้ปนพี่น้องได้ปนสรุปแล้วเห็ดบ้านสวนเฮายังออกทุกมือแล้วก็ยังได้ทุกมือนะคะทุกคนอ่าวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดพุธค่ะ